SME และ Startup แตกต่างกันอย่างไร SME จะก่อตั้งโดยเจ้าของคนเดียว ส่วน Startup จะก่อตั้งโดยผู้ร่วมก่อตั้งและใช้ทีมงานน้อยค่ะ SME จะเป็นรูปแบบธุรกิจดั้งเดิม มีความเสี่ยงต่ำและสามารถทำได้ง่าย ส่วน Startup นั้นจะเป็นธุรกิจที่มีความแปลกใหม่ สร้างสรรค์ มีความเสี่ยงสูง โดยธุรกิจจะสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนอง pain point ของผู้บริโภค SME จะลงทุนโดยเจ้าของกิจการหรือใช้เงินกู้ ส่วน Startup จะลงทุนโดยนักลงทุนหรือมาจากการระดมทุน สำหรับ SME นั้นจะใช้เทคโนโลยีช่วยพัฒนาสินค้าและกระบวนการผลิตเดิมให้ดีขึ้น ส่วน Startup นั้นจะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เป็นหลักในการดำเนินธุรกิจ การเติบโตแบบ SME นั้นจะเติบโตแบบคงที่ ขยายการเติบโตด้วยการเพิ่มคนและขยายกิจการ ส่วน Startup นั้นเป็นธุรกิจเติบโตได้แบบก้าวกระโดด สามารถเติบโตต่อไปได้เองด้วยระบบการทำงาน เมื่อรู้ความแตกต่างระหว่าง SME กับ Startup แล้ว หากใครอยากทำธุรกิจของตัวเอง อย่าลืมศึกษาข้อมูลต่างๆให้ดีนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ